กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen นะคะ ช่วงนี้น้ำนุ่นก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปพบกับสถานที่โดนๆนะคะ กิจกรรมเจ๋งๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำนุ่นพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC จะพามาดูนะคะ ผลงานเจ๋งๆ ไอเดียเก๋ๆนะคะ ที่หลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยน่าจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับเราได้นะคะ กับงานนี้เลยค่ะ ปล่อยแสงร้อยร้อยต้นคิดร้อยผลผลิตสร้างสรรค์ถ้าพร้อมแล้วตามเข้ามาข้างในเลยค่ะ
Teen Style.
อ้าวพี่โต๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะน้ำนุ่นเจอแล้วนะคะ คนที่จะมาให้คำตอบกับเรา แล้วก็จะมาให้คำตอบกับน้ำนุ่น
ค่ะ
ทุกเรื่องที่สงสัยนะคะพี่โต๊ดของเรานั่นเองพี่โต๊ดค่ะน้ำนุ่นเดินเข้ามาแล้วก็ดูผลงานโอ้โหครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจาก6ครั้งที่ผ่านมามาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะในส่วนของการคัดเลือกผลงานสร้างสรรค์แต่ละชิ้นที่นำมาจัดแสดงเนี่ยมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงคะ
ก็อย่าง6ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้คนที่สนใจเนี่ยได้ส่งผลงานมาให้เราคัดเลือก
อืม
เราจะลองดูว่าคนไหนที่ผ่านเกณฑ์ก็คือจะได้มาแสดงผลงาน แต่อย่างครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้ส่งเข้ามา แต่ว่าเราไปเรียนเชิญไอดอลในสังคมไทย ทั้งหมด 100 ท่านจากหลาย ๆ แวดวงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทย ให้ช่วยเลือกของที่เข้ากับคอนเซปต์ของงาน คือคำว่าคิดทำแล้วก็กิน ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์
อืม
สามารถลงมือทำได้จริง หรือว่ามีเทคนิคการทำที่น่าสนใจ แล้วก็มีจุดขายมีเอกลักษณ์สามารถทำมาหากินได้นั่นเองนะคะก็เราจะให้แต่ละท่านเนี่ยเลือกของคนไทยได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่จะมาแสดงในงาน
อืม จักรยานของใครอะใครเลือกมาคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คุณวงธนงนะคะซึ่งเป็นอดีตบก.นิตยสารอเดย์เป็นคนเลือกมาให้พี่โหน่งเลือกกลุ่มไบเซนเจอร์นะคะ
อ๋อพี่โหน่ง
กลุ่มไบเซนเจอร์เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่คือเดิมเนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนที่ชอบขี่จักรยานกันอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นกลุ่มคนที่รักการขี่จักรยาน
อืม
คราวนี้เนี่ยในวันหนึ่งก็รู้สึกว่าจริงๆการชื่นชอบตรงนี้น่าจะเปลี่ยนหรือว่าผันมาเป็นธุรกิจในการทำเงินได้ ก็คือเลยเปลี่ยนมาเป็นไบเซนเจอร์ก็คือรับส่งเอกสารเนี่ยแหละ คือเหมือน messenger
อ้อ
แต่เป็น Bikesenger bike คือจักรยาน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีระบบระเบียบของเขาอย่างเช่น การคิดค่าบริการในช่วง 1-3 กิโลแรกอยู่ที่ 50 บาท กิโลต่อไปอยู่ที่ 15 บาทนะคะ ก็คือ จุดเด่นที่พี่หน่องเขาเห็นว่าน่าสนใจ แล้วก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ตรงที่ว่า คือด้วยความที่เราชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปหาเขาเรียกอาชีพที่มันเข้ากันกับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันจะทำให้งานอันนั้นเนี่ยไม่รู้สึกว่าเป็นภาระเรา แล้วจะทำมันได้ดี
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลที่พี่หน่องเขาเลือกมา ผลงานอันนี้นะคะถูกเลือกโดยคุณมกรนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมนักออกแบบผลิตภัณฑ์แห่งประเทศไทยนะคะก็แน่นอนว่าพอคลุกคลีอยู่ในแวดวงของการออกแบบผลิตภัณฑ์ดีไซน์ที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยคุณมกรก็เลย
อืม โอ้โฮ
เห็นถึงเขาเรียกว่าความสามารถหรือศักยภาพของผู้ประกอบการไทยรายนี้นะคะคือคุณกัสมาซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะความพิเศษของมันก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์บังคับเนี่ยประเทศที่ได้รับเขาเรียกว่าได้รับการยอมรับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศอังกฤษหรือว่าเยอรมันแต่ว่าของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยถือว่าขึ้นอันดับ
อืม ค่ะ
top สุด
อื้อฮือ
คืออังกฤษและเยอรมันเนี่ยก็คือให้การยอมรับนะคะแล้วก็ มีการการันตีว่าบินดีที่สุดในโลก
ผู้ชมคะข้าวไข่เจียวไหมคะสักกล่อง <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผลงานใครเป็นคนเลือกมาคะ
อันนี้จะเป็นคุณวิภาวีเป็นคนเลือกนะคะคุณวิภาวีคือผู้ที่ก่อตั้งโครงการ
ค่ะ
Design for Disaster ก็คือเป็นโครงการดีๆที่นำความรู้ด้านการดีไซน์มาช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ประสบภัยทางธรรมชาติค่ะ
อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงได้แรงบันดาลใจอะไรถึงออกมาเป็นร้านรถเข็นข้าวไข่เจียวแบบนี้อะคะ
คือพอให้โจทย์คุณวิภาวีไปว่าอยากให้เลือกของที่ดูคิดทำกินในแบบไทยๆไปปุ๊บเนี่ยคุณวิภาวีก็รู้สึกว่า
พี่โต๊ด อ๋อ ชัดนะ
การขายไข่เจียวแบบรถเข็นเนี่ยมันคิดทำกินได้ง่ายมากๆหนึ่งคือไข่เจียวเป็นอาหารที่ทานได้ง่ายคือทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วด้วยความที่มันเป็นรถเข็นไม่ได้เป็นร้านตั้งเฉยๆหนึ่งคือไม่มีค่าเช่า
อืม อืม ค่ะ
สองคือสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นหมายความว่ากลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือ
อื ม
เขาเรียกว่าทำง่ายแล้วก็ขายได
ขายคล่อ้งอ่า
ใช แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคือทุกคนทำได้จริงแต่ว่าคนที่ทำอร่อยมีแค่ไม่กี่เจ้า
ถูกต้องค่ะ
มันก็เลยเป็นความพิเศษที่คุณวิภาวีเขามองเห็นแล้วก็เลือกมา
พี่ต๊อดค่ะหลังจากที่น้ำนุ่นนะคะได้เดินดูรอบๆงานแล้วเนี่ยก็รู้สึกเกิดแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในการสร้างสรรค์งานแต่ทีนี้ค่ะกว่าที่แต่ละคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยกว่าที่เขาจะมีทุกวันนี้เนี่ยเขามีจุดเริ่มต้นยังไงอะคะอยากจะให้พี่โต๊ดเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนหน่อยอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะง่ายๆเลยค่ะตามคอนเซปต์ของงานก็คือคำว่าคิดทำกินจุดเริ่มต้นมันก็คงจะต้องมาจากเรื่องของกระบวนการคิดก่อนนะคะซึ่งกระบวนการคิดเนี่ยถ้าเกิดคืออันนี้โดยภาพรวมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการหาแรงบันดาลใจในการออกแบบหรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ง่ายๆอยู่ที่การสังเกตคือจริงๆเนี่ยของอะไรอย่างในชีวิตถ้าเกิดลองสังเกตดูเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่ง่ายมากๆมันเพียงแค่ว่าเราสังเกตจากสิ่งรอบๆตัวเท่านั้นเองคราวนี้สังเกตอย่างเดียวไม่พอมันต้องคิดต่อด้วยมันต้องคิดต่อว่าเอ๊ะจากสิ่งที่เราเห็นง่ายๆแบบนี้หรือปัญหาที่เราเจอเราจะแก้ปัญหามันยังไงแล้วเราจะใส่เขาเรียกว่าความถนัดอะไรที่ความสามารถที่เรามีลงไปได้นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของของต่างๆที่ประสบความสำเร็จที่มาโชว์ใน
อืม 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 ค่ะ คือเรียกได้ว่าเอาวิทยาศาสตร์ บวกกับศิลปะ
ประมาณนั้น
ใช้หลักการในการเหมือนกับการสังเกตทางวิทยาศาสตร์นะชอบที่สงสัย
ใช่ ใช่
ชอบทดลอง แล้วก็ลงมือ่ทำแล้วก็เอาความคิดสร้างสรรค์ของเราใส่เข้าไป
ใช ใช่
ก็จะเกิดงานดีๆขึ้นได้นะคะ
ใช่
ยังไงก็ฝากน้องๆเอาไว้ด้วยละกันนะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่โต๊ดมากๆเลยพาน้ำนุ่นเดินดูจนทั่วเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทศกาลปล่อยแสงร้อยร้อยต้นคิดร้อยผลผลิตสร้างสรรค์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมงานดีๆแบบนี้นะคะ มากันได้เลยที่ TCDC ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบชั้น 6 The Emporium นะคะ เราจะเปิดนะคะให้เข้าชมจนถึงวันที่ 13 มีนาคม หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ และก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC นะคะ และตอนนี้ค่ะคุณหมอสติเฟื่องรออยู่แล้วกับช่วงนี้เลย Book Therapy ค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว
โอ้
คนที่รอมานาน
วันนี้ใช่เลย
เอ้ย
นี่คุณคนไข้หาอะไรอยู่ครับเนี่ย
คือผมกำลังหา
หา บอกคุณหมอได้ยังว่าหาอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือผมเข้ามาเนี่ยเห็นคุณหมอกำลังหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่
เอ้า อ๋อคุณหมอจำได้แล้ว
ก็เลยอยากช่วยหา
คุณหมอหาผ้าคีริ้วเช็ดชั้นหนังสืออยู่
โหยคุณหมอแค่ผ้าขี้ริ้วผืนเดียวเนี่ยผมว่าเอาทิชชู่หรือว่าเอาผ้าผืนใหม่ไปเช็ดก็ได้ ไม่เห็นต้องไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นเลย
คุณคนไข้ครับไม่ใช่แล้วครับนี่หนังสือเล่มนี้สิ่งมหัศจรรย์ธรรมดา
สิ่งมหัศจรรย์ธรรมดาโดยนิ้วกลม
ลองดูซะ
ผมว่าเป็นหนังสือที่ดีครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมมาหาคุณหมอไม่มีปัญหาคาใจอะไร และจะเอาหนังสือมาให้ผมอ่านทำไม
โหยไม่เข้าใจซะเลยหนังสือเล่มนี้นะเขาบอกถึงเรื่องราวของสิ่งของบางชิ้นที่มีความหมายต่อเรามากกว่าวัตถุชิ้นหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าได้มาจากคนที่เรารักหรือว่าความผูกพันที่มีต่อสิ่งของชิ้นนั้นทำให้สิ่งของธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ยางลบกระจกกรรไกรเทียนไขรูปถ่าย
ใช่
หรือแม้แต่รองเท้าผ้าคีริ้วก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างออกไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้
เพียงแค่เราเนี่ยนะ เปิดใจแล้วก็พลิกมุมมอง
โห
ประสบการณ์และความมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น
คุณหมอครับมหัศจรรย์จริงๆผมรู้แล้วว่าผ้าคีริ้วผ้าเช็ดหนังสือคุณหมอเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนครับ
อยู่ในกระเป๋าเสื้อคุณหมอนี่แหละครับ
เจอแล้ว ผ้าเช็ดชั้นหนังสือ